เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้น ไม้พลิ้วลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็น รากคลองท้อไป แต่เหล่าไม้ ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง เพื่อประทังชีวิตมิสาง น้ำทิพย์สาดเป็นสาย รายพลิ้วทิวงาม ทั่วเขตคามชุ่ม ธารา สาดเป็นสาย รายพลิ้วทิวทุ่ง แดงทอรุ่ง อารามตา รุ่ง เลื่อนลาย พรางพรายนภา ยามเมื่อฝนมา แต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อ จะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ ชื่น ยืนยง ขอบคุณมากค่ะ
ไพเราะสุดยอดแล้วเท่จริงๆนะครับพี่ปุ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณคะสวัสดีค่ะ
พี่ปุ๊ผมต้องขอชื่นชมในน้ำเสียงพี่ปุ๊พี่ปุ๊เนี่ยร้องเพลงได้ไพเราะทั้งเพลงร็อกเพลงเฮลเพลงโรแมนติกบัลเลดอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับและอีกอย่างที่ผมชื่นชมก็คือผมเจอพี่ปุ๊ มาตั้งแต่ปี2 ผมจำ
เราต้องเล่าขนาดนั้นเชียวใช่ไหมคะ
พี่ปุ๊ไม่เคยเปลี่ยนเลย
คิดว่า บรรยากาศห้องกำลัง ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ โอเคค่ะเรารู้จักกันมานานแล้วค่ะ
ดูแลตัวเองน้ำเสียงดีเยี่ยมนะครับพี่ปุ๊สุดยอดเลยครับอยากจะให้พี่ปุ๊ได้เล่าถึง
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
การเข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับแล้วก็ความรู้สึกที่ได้ ขับร้องบทเพลงอันไพเราะบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านครับเชิญครับพี่ปุ๊
ต้องขอขอบคุณ GTH ด้วยที่ได้ติดต่อมานะคะแล้วพี่ปุ๊ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าการที่เราได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ย เป็นบุญสำหรับเราจริงๆนะคะเป็นโชคดีอะถ้าว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเราเทิดทูนพระองค์ท่านแล้วก็ผลงานพระองค์ท่านเนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายทอดเมื่อไหร่มีโอกาสได้รับใช้เมื่อไหร่เราจะดีใจมากๆเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เลือกพี่ปุ๊
เยี่ยมเลยนะฮะโอ้โหผมฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยรู้สึก
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยยืนอยู่ข้างๆผมก็ฟังไปก็ นะฮะเป็น conductor ในใจไปเพราะมากจริงๆครับเวอร์ชันนี้
แต่พี่ปุ๊อยากจะต้องขอบคุณสำหรับทีมงานด้วยทั้งที่อำนวยการสร้าง เพราะว่าเพลงที่พี่ร้องเนี่ยก็ประกอบภาพยนตร์ใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาที่เข้าไปร้องเนี่ยหลังจากที่ได้ดูแล้วเนี่ยมันทำให้มันมีมิติ อีกมุมหนึ่งซึ่งอีกหลายมิติทีเดียวแล้วมันทำให้เห็นว่า เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยมีชีวิตจริงๆค่ะแล้วก็นำมาซึ่งความหวังโดยเฉพาะในเนื้อหาที่เราจะได้ดูนะคะวันที่6ใช่ไหมคะก็อยากเชิญชวนด้วยให้ทุกคนไปดูว่ามันเป็นสิ่งที่ ได้ถ่ายทอดถึงความเป็นไทยของคนไทย ที่เสียสละแล้วก็ ประการแรกก็คือคิดถึงในหลวงก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วก็คิดถึงประชาชน โดยเฉพาะคุณสืบนะคะเสถียรที่เราจะมีโอกาสได้ดูชีวิตของท่านนะคะแล้วเป็นอะไรที่เวลาร้องแล้วมันถ่ายทอดออกมาแล้วเป็นสายฝนที่ให้ชีวิตจริงๆอ่ะพี่รู้สึกว่าเป็นความหวังของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูจริงๆก็จะโฆษณาว่า
ครับ
โฆษณาให้เลยนะว่าน่าดูมากๆก็น้ำตาไหลเลยค่ะ
เพลงนี้ผมฟังคือเราทุกคนเนี่ยได้ฟังตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็ซึมซับกับความไพเราะแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผู้ขับร้องบทเพลงนี้พี่ปุ๊อัญชลีเนี่ยได้เล่าให้ฟังถึงแรงบันดาลใจร้องไปแล้วได้ชม ตัวอย่างของภาพยนตร์ไป
ใช่ค่ะก็ต้องร้องไห้ด้วยคือซึ้งค่ะคือซึ้งมาก
รู้ซึ้งเลยถึงโอ้ครับถึงความหมายของเพลงนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปุ๊อัญชลีของเราด้วยครับพี่ปุ๊ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณมากทุกคนนะคะขอบคุณมากคุณน้องสวัสดีค่ะ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย